สวัสดีครับแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ทุกท่านครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของอ่างน้ำมนต์อาสมฤาษีเณรนะครับธาตุพุทธคุณนะฮะ ตำบลนะครับโพแตงอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับรบกวนเมตตากดติดตามนะครับคำว่าติดตามด้านขวามือนะครับใช้นิ้วจิ้มลงไปหายเป็นสีแดงนะครับจากนั้นก็กดไลค์ชูนิ้วโป้ขึ้นนะครับแล้วก็กดแชร์นะฮะแชร์ลงกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซนะฮะหรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากหนูนะครับสำหรับนะครับท่านที่นะครับ work from home นะครับ ก็นะครับเปิดคลิปวิดีโอนะครับของหนูนะครับดูนะครับเพื่อนะครับความบันเทิงนะครับก็หายเหงาได้นะครับสำหรับท่านที่เหงานะครับจากนั้นนะครับก็กดติดตามไว้นะครับท่านก็จะไม่พลาดนะครับคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องนะครับ เอาละครับสำหรับนะครับที่อ่างอาสมฤาษีเณรนะครับธาตุพระพุทธคุณนะครับ ท่านพระอาจารย์ฤาษีเณรนะครับก็ได้นะครับปล่อยตัวเลขโสรสสารตะนะครับลงมาแล้วนะฮะ ที่นี่นะครับก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่ออกสื่อหลักช่องเขียวบ่อยๆมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับที่ผมนำข้อมูลมาทั้งหมดนะครับก็มีที่มาที่ไปนะครับมี แล้วก็นะครับมีเหตุมีผลนะครับแล้วก็นะครับมีข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้นะครับก็อ้างอิงมาจากสื่อหลักนะครับ ก็นะครับอ่า อันแรกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูสำนักอื่นกันก่อนนะครับก่อนที่จะมาดูนะครับสำนักอาสมฤาษีเณรนะครับเดี๋ยวผมพาไปวิเคราะห์นะครับของสำนักอื่นกันก่อนนะครับไปรับชมกันเลยนะครับ สำนักแรกนะครับที่ผมจะพามาวิเคราะห์นะครับก็คือปฏิทินนะครับของใบเขียวนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมสำหรับใบเขียวของปฏิทินนะครับงวดที่ผ่านมาก็ถือว่านะครับวิ่งไปในมีลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับก็ในส่วนของศูนย์ นะครับแล้วก็ห้านั่นเองนะฮะท่านผู้ชม ผมก็ไม่พลาดที่จะหยิบนะครับงวดต่อไปมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ งวดต่อไปนะฮะของปฏิทินใบเขียวนะครับก็จะมีในส่วนของตัวเลขนะครับด้านนะครับอขอแยกเป็นสองส่วนนะครับเป็นด้านขวาและด้านซ้ายมือนะครับอัน ก่อน ก่อนนะครับไปดูด้านซ้ายมือกันก่อนนะครับก็จะมีในส่วนของเป็นตัวเลขเป็นหกนะครับแล้วก็สี่นะฮะแล้วในส่วนของด้านขวามือนะครับก็จะมีหนึ่งนะครับแล้วก็ห้านะฮะหรืออาจจะเป็นจับคู่เป็นนะครับหกหนึ่ง หกสี่นะครับหกห้านะฮะก็เป็นนะครับไปได้นะฮะท่านผู้ชม ต่อมานะครับผมพามาดูนะครับเลขมงคลกันบ้างนะครับเลขมงคลนะฮะก็ถือว่าสถิติมาดีกันเลยทีเดียวนะครับก็ให้แนวทางมานะครับเด่นนะฮะก็คือสามแล้วก็หกแล้วก็แปดนะครับชุดสามตัวนะฮะก็จะมีแปด สาม หกนะครับแล้วก็ แปด สาม เก้านะฮะแล้วก็ห้า หก แปด ห้า หก เก้านะครับชุดสองตัวนะครับก็จะมีสาม แปด สาม ห้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สี่ หก สาม หก ห้า หก ศูนย์ หก สี่ หก หนึ่งแล้วก็หก สี่นะครับ เอาละครับมาดูเสือตกถังพลังเงินดีกันบ้างนะครับในงวดวันที่สิบหกมีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเด่นก็คือเจ็ดนะครับรองก็คือหกนั่นเองนะครับชุดสามตัวก็จะมีห้า หก สองนะครับหก เจ็ด สองแล้วก็แปด หก สี่ สี่ หก เจ็ดนะครับแล้วก็เจ็ด หก เก้านะครับแล้วก็สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด หก สอง เจ็ด เก้านะครับแล้วก็มีสาม หนึ่ง หก ชุดสองตัวนะฮะก็จะมีหก สอง เจ็ด สอง หก สี่ หก เจ็ด หก เก้า สี่ แปด เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้าแล้วก็หนึ่ง หกนะครับระหว่างเบิ้ลหามนะฮะก็จะมีในส่วนของห้า เจ็ด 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 แปด หก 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 หกนะครับ เอาละครับเดี๋ยวมาดูนะครับเป็นไฮไลท์ที่สำคัญนะครับในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับก็คือนะครับอ่างอาสมฤาษีเนนนะครับธาตุพระพุทธคุณนะครับตัวเลขโตรสสารตะนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปวิเคราะห์นะครับลงกระดาษนะครับเพื่อการดูง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ จากการนะครับที่ผมให้ดูของอ่างน้ำมนต์นะฮะจะสังเกตเลยนะครับจะมีตัวเลขที่ จับกลุ่มนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ก็จับเป็นคู่เป็นคู่นะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอจำลองนะครับเป็น อ่างน้ำมนต์นะครับ เดี๋ยวจะนะครับทำการนะครับเขียนแบบ อ่างน้ำมนต์กันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้นะครับเป็นอ่างน้ำมนต์นะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของนะครับที่ผมมองเห็นนะครับในส่วนของตัวเลขนะครับเป็นสองนะครับ แล้วก็สี่นะฮะท่านผู้ชม แล้วก็มีนะครับในส่วนของนะครับเป็นที่มองเห็นนะครับก็แปดนะฮะ แล้วก็มีนะครับห้านะฮะ แล้วก็มีนะครับในส่วนของตัวเลขที่ติดกับห้านะครับก็เหมือนกับหกนะฮะ แล้วก็เหมือนกับ ตัวเลขนะครับเจ็ดนะฮะท่านผู้ชมนี่นะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะพามานะครับวิเคราะห์และสรุปนะครับดังนี้นะฮะท่านผู้ชมตามที่เห็น อยู่ในอ่างน้ำมนต์นะครับว่ามีตัวเลขตัวไหนที่ วิเคราะห์ออกมากันนะครับ ที่มองเห็นนะครับเป็นคู่เป็นคู่นะครับเดี๋ยวผมอันดับแรกนะครับไปดูตัวเลขทั้งหมดนะครับก็มีในส่วนของแปดนะครับ แล้วก็ห้า สอง สี่ นะครับแล้วก็หก แล้วก็เจ็ดนะคะ ตัวเลขนะครับที่นะครับ แปลนะครับเป็นได้สองส่วนนะครับก็คือ หกกับเก้านะครับก็เป็นตัวเดียวกันนะครับเจ็ด กับหนึ่งนี่ก็ตัวเดียวกันนะฮะท่านผู้ชม แล้วผมก็จะจับคู่นะครับในส่วนของในอ่างน้ำมนต์นะครับก็จะมีนะครับ สอง สี่นะฮะ แล้วก็ แปด ห้านะฮะแล้วก็ เป็นเก้า เจ็ดนะครับท่านผู้ชม นะครับ ตัวเลขค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็ดูเป็นแค่แนวทางนะครับก็มีสี่ สอง แล้วก็ห้า แปด แล้วก็เจ็ด เก้านะครับ ก็จะมีนะครับในวงกลมก็คือส่วนนี้นะครับแล้วก็ส่วนนี้นะฮะนี่นะครับแล้วก็ส่วนนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สุดท้ายนี้นะครับสิบนิ้วประกบพนมมือนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ